สวัสดีครับผมวันนี้ก็มีงานอีกเช่นเคยนะครับรถมอเตอร์ไซค์คันเร่งค้างนะครับ รถคันนี้พี่เขาทำการเข็นมานะครับผมเพราะว่ามันขับไม่ได้นะครับเพราะว่าคันเร่งมันค้างนะครับก็เลยทำการเข็นมาที่ร้านนะครับผม พี่พี่มาหันหมุนดูมันฝืดปะ
อืม
นี่นะอาการที่คันเร่งค้างมันฝืดเฉยๆนะมันไม่มีอะไรติดนะครับ นะ เราต้องลองทำความสะอาดดูก่อนว่ามันติดช่วงไหนมันติดช่วงนี้ป่ะพี่สปริงเนี่ย
อืมเนี่ยผมว่าสปริงเนี่ย
เบนซินล้างดูก่อนต้องนี่ถอดหมดแล้ว เซนส่งเซนเซอร์เราถอดมาให้หมดเลยนะครับ นี่คือคันเร่งค้างนะคันนี้ พี่เขาว่าคันเร่งค้างแต่ว่าผมไม่ได้สตาร์ทนะเพราะว่าเรา อยากจะแกะออกมาดูก่อนเพราะว่าถ้าถ้าเผื่อมีอะไรมาติดที่ปีกผีเสื้อเนี่ยเดี๋ยวมันจะเข้าไปใน วาล์วนะครับเดี๋ยวจะงานใหญ่นะครับผมถ้ายังไม่เข้าไปเนี่ยก็ดีไปนะครับ เดี๋ยวผมลองหมุนดูก่อนนะ อืมมันฝืดนะมันฝืดมันฝืดจริง
อืม
มันฝืดแล้วมันปิดไม่สุดด้วย
ใช่ นั่นแหละที่บอกเลยว่าอยู่ๆก็ปื๊ดเลยอย่างนี้ไม่ต้องเวลาขับ
อ่าฝืดแล้ว ฝืดแล้วปิดไม่สุดโอเคอันนี้น่าจะต้องล้างแล้วก็ล้างให้มันสะอาดเลยนะ โอเคโอเค ดูว่ามันจะ หายหรือไม่นะ อันนี้นะครับคือ มันมีอาการฝืด จากแกนนี่นะครับแกนนี่มันสกปรกนะครับแล้วก็ผมก็ทำการขัดล้างนะครับ กระดาษทรายขัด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 นะครับผม ถอดตัวปีกผีเสื้อออกมานะครับ แล้วก็จะล้างแล้วก็ทำความสะอาดเดี๋ยวจะใส่เข้าไปใหม่นะครับ เพราะมันไม่เด้งเลยนะครับมันฝืดนะ นี่เดี๋ยวผมจะใส่เข้าไปใหม่นะ นี่มันมีซีลอยู่ตรงนี้ มันจะมีซีล หนึ่งสองสามมันจะมีซีลอยู่สามตัวนะครับผมนะ นี่ล้างเสร็จแล้วเดี๋ยวรอเดี๋ยวลองประกอบดูเนาะ นี่ผมก็ทาจาระบีตาม ไอ้นี่นะ อืม ล้างแล้วนะครับแล้วก็ทำใส่จาระบี มา ลื่นแล้ว
อืม
นะครับน่าน่าจะเป็น นะน่าน่าจะเป็นตรงเสานี่แหละ
ใช่
ใช้มานานแล้วนะครับทีนี้มัน มันไอเนี่ยมัน
ขึ้น
มันขึ้นขี้เกลือเนาะ
เกลือ
เอามาขัดใหม่นะครับผมมันฝืด นะ
อืมขีดปั๊บปั๊บปั๊บ
อืม
อืม
ลื่นดีนะก็ได้อยู่นะครับนะ เนี่ยมันก็จะมีสปริง ดันตรงนี้นะครับเกาะตรงนี้สปริงยาวอยู่ด้านล่างนะครับอยู่ด้านนอกนะสปริงยาวอยู่ด้านนอกแล้วก็ สปริงสั้นจะอยู่ด้านในตรงนี้นะ อ่ะ จะได้หายห่วง เดี๋ยวเราเราเราลองใส่ผีไอตัวผีเสื้อเข้าไป เพราะว่าจำไม่ได้ว่ามันอยู่ด้านไหน อืมดูเขม่าก่อน เขม่านี่หน้ามันน่าจะอยู่ ด้านในนะ
เรื่องหงายขึ้นมา ใช่ไหม
แวบ
แป๊บ
แวบ แล้วเรา จำไม่ได้นะตอนแกะไม่ได้มาร์กไว้นะ นะ ได้อยู่นะนี่แหละมุมนี่แหละน่าจะใช้มุมนี้ ด้านหลัง นี่ โอเคเดี๋ยวเราใส่น็อตเข้าไปนะครับน็อตเดิมนะ นี่ครับผมก็ใส่ไปแบบนี้นะเหมือนเดิม คือน็อตน็อตน็อตตัวนี้เนี่ยเขาจะย้ำพอขันน็อตเสร็จเขาจะย้ำไว้ด้านหลังนะครับ อืมแต่ขันแน่นๆเลยนะ ออกแรงหน่อย แชะ เพราะมันหลุด มือจนสั่นไป อืม ขันแรงมากก็ไม่ได้เดี๋ยว น็อตหลุดนะ โอเคนะครับ ขันแน่นแล้วเดี๋ยวเรามาลองหมุนดูว่ามันเป็นยังไง อ่า ลื่นปื๊ดๆเลยนะครับผม แล้วก็มีรูไหมนะเดี๋ยวขอส่องหน่อย ประมาณนิดหน่อยรูนิดเดียวไม่มีผลอะไรหรอก รูมันนั่นแหละ เราใส่แหวนก่อน เดี๋ยวใส่แหวนตัวนี้เข้าไปก่อนเดี๋ยวให้พี่เจ้าของรถเขา สัมผัสดู นี่ก็มี ด้านนี้ก็มีแหวน ขาวๆนะแหวนขาวๆแล้วก็กิ๊บล็อกนะครับ อ่าใส่กิ๊บล็อกเข้าไป ลื่นเลยทีนี้ เห็นนะขาจากมันฝืดๆมันไม่ไปเนี่ยนะลื่นเลยเดี๋ยวให้พี่ เจ้าของรถหมุนดู นะพี่หมุนดูดู เป็นไงการเด้ง
โอ้โห นี่มันต้องอย่างนี้ดิ ไม่ใช่หมุนปุ๊บค้าง
เออ เอออันนั้นหมุนเมื่อกี้มันหมุนค้างเนาะ
หมุนหมุนนี่เลยอย่างเงี้ยหมุนแล้วก็ยังอยู่นี่
เออยังอยู่ค้างๆมาเดี๋ยวลองดูว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ
โอเคครับตอนนี้ครับเรียบร้อย
เดี๋ยวมาลองดูกันเดี๋ยวใส่เซ็นเซอร์ก่อน นี่นะครับนี่ผม ใส่ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมก็จะเอาไปใส่เครื่องดูเนาะเนี่ย คือมัน เด้งแล้วนะ เด้งปังๆเลย เนี่ยมันฝืดมันฝืดมันไม่ใช่ฝืดสปริงฝืดอะไรนะมันฝืดแกนนะครับแกนยาว แกนยาวตัวนี้นะ จากตัวนี้ถึงตรงนี้เนี่ยมันมันฝืดนะครับผมมันเป็นสนิมด้านใน ก็เอามาขัดนะผมแล้วก็ เนี่ย เดี๋ยวลองใส่ดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงนะ มาดูกัน นี่นะผมก็ ใส่ไปแบบนี้แล้วนะครับ นะ หมุนได้นะครับแล้วก็เด้งกลับนะครับผม เดี๋ยวมาดูลองสตาร์ทดูเนาะ อ่ะพี่ลองสตาร์ทดู โอเค ดู
อะไรพี่
น่าจะเป็นส่วนอื่นนะครับผม แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ลิ้นเร่งมีปัญหาหรือเปล่า จากการ ไอทำเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ยังไม่หายนะครับเมื่อกี้ยังเร่งอยู่เลยนะครับผม นี่นะตอนนี้ผมก็เลยมาเช็คตัว ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้นะอันนี้ตัวใหม่นะครับผมนี่ตัวใหม่เซ็นเซอร์ตัวใหม่นะครับ คือตัวนี้เนี่ยผมก็ลองมาปรับเซ็นเซอร์นี้ ดูนะครับว่ามันเสียหรือไม่นะครับ ปรับถอยหลังหน่อยนึงนะครับมันจะรู้ว่าเสียไม่เสียนะ นี่เซ็นเซอร์น่าจะเสียนะครับเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนตัวนี้ เข้าไปดูว่ามันจะเร่งเองไหมนะครับผมนะ ทุกอย่างก็ปกติล้างสะอาดหมดแล้วนะ เหลือแต่เซ็นเซอร์นะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนเซ็นเซอร์รอบนี้ก่อนนะ ครับมาดูโค้ดมัน โค้ดขึ้นแบบนี้นะครับเดี๋ยวดูกันว่ามันขึ้นตัวไหนต่อ สิบสองนะครับขึ้นหนึ่งสองสิบสอง สาม ครับขึ้นแบบนี้นะ เดี๋ยวผมต้องไปหาไล่ดู นะครับผมว่ามันขึ้นโค้ดอะไรนะ นี่คือถ่ายไว้ก่อนนะครับ สิบ สิบเอ็ดขึ้นหนึ่งโค้ดแล้ว แล้วก็ขึ้นสิบยี่สิบ ยี่สิบสอง สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หก ห้าสิบ โอ้ยอย่าบอกว่าขึ้นห้าสองด้วย โอเคโอเคเดี๋ยวลองลบโค้ดดูก่อนเนาะ โอเคครับอันนี้ผมก็ลบโค้ดเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวมาดู ลองปิดกุญแจดูลองเซตลิ้นเร่งใหม่นะครับ เอาพี่พี่ถือให้ผมก่อนส่องส่องไว้ตรงไฟอ่ะพี่ เออเอาตรงนี้โอเคหน้านี้แป๊บนึง หมุนคันเร่งก่อน จะให้น้ำกระพริบก่อน นะลอง reset เร่งดูก่อน อ่า แป๊บหนึ่ง ลบโค้ดแล้ว reset เร่งใหม่นะไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงแล้วลองดูใหม่ ถอดออกนะครับแล้วก็ จำไว้แล้วก็ ถอดออก พี่ลองสตาร์ทดู ครับให้พี่ก็ลองสตาร์ทดู อันนี้ทำเป็น วิชาพื้นๆนะครับแบบพื้นบ้านนะครับแบบไม่มีเครื่องมือใดๆนะฮะ ไม่มีอ่าด็อกเตอร์วัดนะครับผมคือเราก็ต้องดูแบบนี้นะครับ รอบ ปรับรอบให้ปรับให้ปรับเข้าให้สุดก่อน เจอไป อ่า โอเค นี่นะครับผมก็ ทำการเปลี่ยนเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ นะเมื่อกี้ตอนแรกสตาร์ทเร่งมากเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันลองหมุนคันเร่งดูก่อนว่ามันเป็นยังไงนะ แล้วมันเป็นวูบๆพี่
นะ กองไม่มีไงกองถอดกองอยู่อะฮะไม่เกี่ยวอะ
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวพี่
วูบ
อืม มันติดโค้ดตัวไหนมั่งเนี่ยมันติดสามตัวนะผมว่าดูเมื่อกี้เนี่ย เหมือนน้ำมันไม่ลง รถฉีดตันปะ เหมือน ปลั๊กอะไรก็ไม่ได้ถอดเนาะเราก็ไม่ได้ถอดอะไรสักอย่าง
ไม่ได้ถอดอะไรเลย
อืมนี่นะ
ล้าง
แล้วมันสตาร์ทได้ สตาร์ทได้แล้ว อะไรเนี่ย อืม โอเคเดี๋ยวไล่ต่อไปนะครับเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวบอกนะครับ อันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเช็ครหัสอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าไอไอตัว คันเร่งค้างนะหายไปแล้วนะครับ จะเหลือไอ ติดโค้ดอะไรนะครับรู้สึกว่าจะติดโค้ดประมาณ สองสาม โค้ด นะในนี้เนี่ยนะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันติดโค้ดอะไรเนี่ยผมเสียบไว้แล้ว ดูมันเด้งขึ้นอะไรอีก เดี๋ยวมันนับพร้อมกัน ไม่ขึ้นฮะ ไม่ขึ้นเลยฮะ ตู้หัวเทียนพี่ เอาหัวเทียนมาเปลี่ยนดูไหม ฮะ
มันไม่ขึ้นเลยนะ
ไม่ขึ้นแล้วนะไม่ขึ้นแล้วไม่ขึ้นแล้วเพราะว่าเมื่อกี้ลบโค้ดออกไปแต่ว่ามันไม่ติดมือรู้สึกว่ามันบิดคันเร่งแล้วมันไม่ติดมือเลยนะ
เออ มันไม่บูบบูบมันไม่บืดไงมันบูบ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 บูด
เออ
มันลงหัวเทียนกันได้
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวลองให้พี่เขาไปซื้อหัวเทียนมาเป็นใหม่เด้อแป๊บหนึ่ง อ่ะลองสตาร์ทดูก่อน เดี๋ยวลองสตาร์ทดูใหม่นะครับผม เนี่ย เนี่ย ในการสตาร์ทเนี่ยที่คันเร่งค้างนะหายไปแล้วนะ หายไปแล้ว เนี่ย เนี่ย เหมือนมัน เนี่ย เหมือนมันฝืดเหมือนมันน้ำมันไม่ลง เนี่ย มันไม่ติดมือ นะครับไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรไม่รู้ว่าปั๊มติ๊กไม่ทำทำงานช้า มันก็หมุนอยู่นะดังวิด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 อยู่ ปั๊มติ๊กหมุนอยู่ หัวฉีดตันเปล่าวะพี่ เออมีสองอย่างนี่เลยเด้อบัตรเนี่ย หมดเรื่องหัวฉีดกับไอ หัวเทียน
เทียน
เดี๋ยวหัวฉีดกับหัวเทียนเดี๋ยวลองไปซื้อหัวเทียนมาเปลี่ยนใหม่ก่อน อืมพอดีนะครับพอดีมีรถที่จอดอยู่ในบ้านเป็นรถรุ่นเดียวกันนะครับผมผมก็เลย อ่ายืมหัวฉีดมาลองก่อนเนาะตอนนั้นเป็นคลิกร้อยยี่สิบห้าเหมือนกันนะครับ นะผมก็เลย เอาหัวฉีดมาลองนะครับผมว่ามันเป็นที่หัวฉีดหรือเปล่านะ แล้วพี่ลองสตาร์ทให้ผมดูหน่อย นะ อ่ะดูหัวฉีดนะ อ่ะพี่ลองหมุนคันเร่งหน่อย ดีกว่าเดิม
อืม ติดมือเมื่อกี้มันไม่ติดมือ โอ้
โอ้ยรถรถตกหลุมไม่เป็นไรทำไม อ่าลงหลุมแล้วพอละไม่เป็นไรแสดงว่ามันติดมือ
ใช่
หัวเทียนไม่ใช่แล้ว
เทียนไม่ใช่หัวฉีด
หัวเทียนไม่ใช่แล้วนะครับคือคันนี้มีอาการสองอาการคือเซ็นเซอร์เสียกับหัวฉีด คันนี้เนี่ยคือเสียสองจุดเนาะมีเซ็นเซอร์กับหัวฉีดนะครับผม มีชัดอีก นี่ เซ็นเซอร์กับหัวฉีดแล้วก็ ไอคันเร่งค้างนะครับ คันเร่งค้างที่ แกน แกนนี่นะครับคือเสียสามจุดว่างั้นเถอะสามจุดนะ แล้วก็ไอ หัวเทียนเนี่ยไม่ไม่เปลี่ยนแล้วนะไม่เปลี่ยนแล้วนะ สามจุด สงสัยต้องลองใส่ตัวละหกสิบดูไหมผมมีอยู่ตัวหนึ่ง
อ่ะลองดูใส่ได้มันลองดู
ใส่ได้นะ ใส่ได้ใส่ได้เดี๋ยวผมไปเอามาไม่ต้องไปซื้อไกลพี่
อืม
อันนี้นะครับคือ ที่บ้านผมเนี่ยมีหัวฉีดของ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับผม รหัสมันก็จะเป็นผมไม่รู้ว่าเขาดูตรงไหนเนาะมัน มันจะมี แอล จี สามหนึ่ง ตรงนี้นะ ข้างบนนะ แล้วก็ข้างล่างเขียนว่า วี วาย วี วาย ที นะครับ นี่นะ นี่ผมก็ดูไม่เป็นนะครับบอกตรงเลยว่าผมดูไม่เป็นนะ ว่าเขาดูยังไงนะครับผม แล้วก็ของเดิมเนี่ยจะมีหกรูนะครับของเดิมนี่จะมีหกรูอาจจะไม่ชัดหรอกเนาะ กล้องโฟกัสไม่ได้อยู่ดีนะ อ่าของเดิมมีหกรูแต่ว่าของ ของตัวใหม่เนี่ย มีแปดรู มันจะมีแปดรูนะครับแต่รูเล็กๆใกล้ๆกันนะครับ อ่าโอเค สรุปแล้วเป็นเป็นของ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับที่ผมซื้อมานะซื้อมาไว้นะครับผม ก็เลยจะเปลี่ยนหัวฉีดให้พี่เขานะครับเดี๋ยวลองดูว่ามันจะติดมือมากกว่าอันนี้หรือไม่นะครับ คันนี้มีหลายอาการคันนี้มีสามอาการนะครับสามอาการ นี่ครับหลังจากการเปลี่ยนหัวฉีดไปเรียบร้อยแล้วนะครับใช้หัวฉีดหนึ่งร้อยหกสิบนะครับ มาดูพี่ถามถามพี่เขาพี่เป็นไงพี่อาการเป็นไงบ้างพี่
โอเคเลยครับผมเนี่ยติดมือดีเลยเนี่ย
อ่าติดมือ
ติดมือเลยเมื่อกี้นะวูบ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 
เออเดาไม่ถูกเนาะเมื่อกี้เนาะ
เราไม่ถูกตอนนี้เปลี่ยนหัวฉีดเข้าไปใหม่
เออ
นิดเดียวนี่
เออ
ปุ๊บเลย
หัวฉีดกับเซ็นเซอร์วันนี้มีสามอาการนะครับ
มาการ
สามอาการสามอาการ โอ้โห
เฮ้ย
ติดมือเลย
เฮ้ย
อันนี้ใช้หัวฉีดหนึ่งร้อยหกสิบนะครับผม พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบนะก็ ถือว่าเสร็จนะเสร็จน่าน่าจะไม่มีอะไรแล้ว <laughs> ตอนแรกมันวูบๆบิดไม่ไปเลย คันเร่งกับค้างบิดไม่ไปด้วยนะ
โอเค
โอเคน่าจะหายแล้วนะครับ อันนี้คือเวลาเราเปลี่ยนหัวฉีดใหม่นะครับเราก็ reset reset ลิ้นเร่งด้วยนะครับ อ่าลบโค้ดก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเรา ใส่หัวฉีดเข้าไปใหม่เนี่ยในในในตัวข้อมูลตัวนี้เนี่ยใน อ่ามันจะติดโค้ดอยู่นะครับให้เราลบโค้ด ลบโค้ดตัวนี้นะครับลบโค้ดก่อนนะ ลบโค้ดก่อนแล้วก็อ่า มา reset ลิ้นเร่งนะครับแล้วก็ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ติดมือเหมือนเดิมพี่พี่หมุนคันเร่งให้ดูหน่อยเออโอ้โหติดนะ เออเออ ครับครับ
มือติดมือ
โอเคงั้นแสดง
เรียกว่าติดมือเมื่อกี้มันวูบ
โอเคงานเราเสร็จแล้วงั้นผมประกอบดีกว่า
เฮ้ย
ครับก็ถือว่าทำสำเร็จนะครับผมคือ ปัญหาของรถคันนี้คือมันไอ อันแรกเลยนะคันเร่งค้างคันแรกอันแรกคือคันเร่งค้าง อันที่สองมาคือไอ อ่าลิ้นเร่งมันฝืดมันฝืดนะครับมันฝืดมันไม่หมุนนะครับ เราก็ทำการล้าง ล้างทำความสะอาดลิ้นเร่งนะครับแล้วก็ ประกอบกลับเข้าไปใหม่นะครับ ด้วยเซ็นเซอร์เดิมอยู่นะแล้วก็เอา ลองสตาร์ทดูนะครับ ลองสตาร์ทดูก็เกิดอาการคือคันเร่งค้างเหมือนเดิมนะครับก็เร่งแรง ปี๊ดเลยนะแล้วก็ปิดไว้นะ ผมก็ลองไปขยับ ไอตัวเซ็นเซอร์ลิ้นเร่งดูนะครับตัว MAP sensor นะปรับดูปรับ หน้าหลังดูแค่นั้นแหละครับเห็นเลยนะครับตัวนั้นมันเสียนะครับ พอมันเสียเสร็จเราก็เปลี่ยนใหม่นะครับจะเอาตัวใหม่ใส่ แต่ว่า ลองสตาร์ทอีกทีหนึ่งอาการใหม่เกิดขึ้นอีกคือมันติดโค้ดอยู่มันติดโค้ดประมาณ สองสาม โค้ดนะในในหน้าจอเนี่ย นี่เราก็ผมก็ทำการ เช็คที่หัวฉีดนะครับผมมันมีปัญหาที่หัวฉีดนะตัวจ่ายน้ำมัน เหมือนมันวูบๆนะครับเหมือนมันบิดแล้วมันไม่ไปก็ทำการเอาหัวฉีด ในรถอีกคันหนึ่งเอามาลองสับดูก่อนนะ ว่ามันใช้ได้ไหมก็ลองมาสับดูก็มัน ปรากฏว่ามันใช้ได้นะพอมันใช้ได้เสร็จเราก็รู้แล้วว่ามันเป็นอะไรนะครับก็เอา หัวฉีดอยู่ในบ้านนะเป็นตัว พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับมามาใส่มาใส่แทนนะครับผมเนี่ยก็เสร็จแล้วนะครับก็คือว่ารถคันนี้เนี่ยเสียอยู่ประมาณ สามอาการสามอาการเลยนะ นะครับผม คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะก็ฝากให้ทุกคน ดูและก็ติดตามไปเรื่อยๆนะครับบางทีมันมีหลายเรื่องหลายราวนะครับเข้ามานะครับมันอาจจะไม่มีเรื่องเดียวนะครับ แต่ว่าที่ร้านก็จะไม่ไม่ค่อยได้ทำรถที่มันพังเยอะนะครับทำรถที่แบบเกือบพัง นะครับผมถ้าพังเยอะนี่ก็ต้องใช้เวลานานนะครับผมอาจจะเสร็จยากหน่อยเหมือนรถคันข้างในนะ กล่องเสียอย่างเดียวนานเลยนะครับเจ้าของรถ เนี่ยด้านหลังแต่ว่าคันนี้ผมยังไม่ทำคลิปนะเดี๋ยวให้เขาซื้อกล่องมาก่อนเดี๋ยวถึงจะทำคลิปบอกนะครับ อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่าต้องเปลี่ยนชุดไฟหน้าให้เขาใหม่นะ เนี่ย แต่ต้องเปลี่ยนชุดไฟหน้าตัวนี้ให้เขาใหม่นะครับเพราะว่ามัน ของเขามันแตกหมดแล้วนะมันเก่านะครับ ให้พี่เขาไปซื้ออยู่นะครับ คือว่าเราเอารถมาทำเนี่ย ก็จะถามร้าน ร้านอะไรว่าเขาเปิดไหมร้านประจำนะ ถ้าเขาเปิดเราก็สามารถที่จะมาทำได้นะครับวันอาทิตย์นะครับแต่ว่าถ้า จะมาทำวันธรรมวันอาทิตย์แบบว่าถ้าไม่ได้นัดมาก่อนน่ะเราจะทำไม่ได้เพราะไม่มีอะไรนะครับผมเนี่ยอะไรต้อง เบิกที่ร้านนี้มันแตกหมดแล้วนะเห็นไหม ไม่เหลืออะไรแล้วนะ นี่ก็คือก็จะบูรณะครั้งเดียวเลยนะ สรุปรถพี่เขาก็ปกติแล้วนะครับผมนะเนี่ย ไม่มีด็อกเตอร์วัดนะแต่ว่าผม ก็อาศัยดูโค้ดจาก จากในที่ต่างๆนะครับผมคือเรา เราก็นับโค้ดเอานะครับเพราะว่ารถมันบอกโค้ดเราอยู่แล้วนะ จำเป็นไหมต้องมีด็อกเตอร์นะครับไม่ไม่เท่าไหร่นะครับผมไม่จำเป็นต้องมีด็อกเตอร์ก็ได้นะเพราะว่าเราไอ ถ้าเงินไม่มากพอเราก็ไม่ต้องซื้อหรอกครับมันแพงนะครับตัวด็อกเตอร์เนี่ย คือเราดูแค่ว่ามันขึ้นเท่าไหร่เท่าไหร่ แล้วเราก็ไปหาดูใน YouTube นะว่าโค้ดมันขึ้นเท่าไหร่แล้วก็เราก็ไปปรับตัวนั้นนะครับผม ไล่หาเอานะครับ ก็ตามนั้นนะมาแล้ว เอาหิ้วมา หิ้วมาเป็นกล่องโอเค นี่ผมถอดรอเรียบร้อยแล้ว ขอดูหน่อย พี่มันมีหลอดไฟมาด้วยนะเนาะของพวกนี้เนาะ
น่าจะมีนะพี่ใช่ป่ะ
มีมีผมว่ามีผมว่ามีมาแล้ว
เรามีแล้วมีแล้วนะ
ใช่เพราะของ
ครบชุดครบชุด
เอ่อของก๊อปมันจะมีมาครบหมดเลยพี่
มีแค่
ของเทียบของเทียบเรียกของเทียบ ของผมยังของของผมยังใช้ของเทียบอยู่เลย น่ะเออไหมมีครบเลย
เออ
เนี่ยนะ
เด็ก
ของเทียบจะมีหลอดมาครบเลยสบายใจนะครับผมสบายใจเลย
ตอนแรกว่าจะดูว่าจะซื้อหลอดหรือเปล่าวะดูอ๋อมีนี่หว่า
เออ แต่ว่าสายไฟมันจะสลับกันนิดนึงไม่บนบนเป็นล่างล่างเป็นบน นะเดี๋ยวสลับสลับเอานะครับผมเดี๋ยวใส่พี่ก่อนนะ เดี๋ยวให้ถ่ายดูตอนเสร็จอีกทีนึงนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ผมนี่วันนี้ผมก็จะมาปิดคลิปคลิปนี้นะครับคือ ปัญหาที่เจอก็อยู่สามอย่างนะครับคือ
คันเร่งค้าง
ไอ คันเร่งค้างนะครับพี่เขาบอกคันเร่งค้างเลยอันแรกอันที่สองแล้วพี่มันฝืด
ที่สองก็คือ
มัน
มันฝืดใช่ไหมอ่าแก้หาย
มันฝืด ลิ้นเร่งมันฝืด
หรือเร่งแล้วก็มา มาตัวอะไรนะ
เซน MAP sensor
มาเซนเซอร์
อ่าตัวเซนเซอร์เสีย
อ่าเสียเปลี่ยนโอเคได้ปุ๊บ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วมันก็หายเร่ง
ปิด หายเร่งแต่ทีนี้ มาแบบบูบบูบ
วูบวูบ
บูบบูบแบบไม่ไม่ไม่ติดมือแบบบูบบูบ
บิดไม่ไป ไม่ติดมือ
ว้าวปุ๊บเปลี่ยนหัวฉีด
หัวฉีด
โอ้โหทีนี้ครับเรียบร้อยเลยครับผมหัวฉีดไปครับ ปื๊ดเลยทีนี้
วิ่งดีเลย
อ่า
อ่า
รายการครับวันนี้
แล้วก็เปลี่ยนหลอดไฟนะชุดไฟหน้า
เราชุดไฟหน้า
เนาะเปลี่ยนชุด
ไฟหน้าอีก
เนี่ยนะเปลี่ยนชุดไฟหน้าเดี๋ยวพามาดู
ไฟหน้าไฟหน้าไฟหน้า
คือวันนี้เปลี่ยนหลายรายการนะครับผมเนี่ย
รายการเลย
เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดไฟหน้าใหม่นะครับ
อันเก่านี่ละลายครับละลายละลายครับ
เนี่ยนี่ของของ ของของเก่าละลาย <laughs> นี่นะ พี่เขาบอกละลายอ่ะเดี๋ยวผมถามพี่หน่อยเมื่อกี้พี่พี่ไปลองขับเป็นไงบ้างพี่
แล้วโอเคเลยครับผมโอ้โหแบบเหมือนเหมือนรถใหม่เลยปื๊ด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 เลย
เนาะเบาเลยเหรอพี่
เบาเลยครับเบาเลยครับ ขี่แล้วติดมือเลยปื๊ดปื๊ดเลย
อ๋อ
ครับใครมีปัญหาเรื่อง คันเร่งค้างนะครับผม
หรือว่ารถมีปัญหา
รถมีปัญหาครับ มาเลยครับผม
ทุกอาการครับผม
ปาการครับที่นี่ซ่อมโอเคครับเยี่ยม
อ่า ขอบคุณครับผมคลิกก็คือคลิกเนี่ยผมรับทำทุกอาการครับมีอาการไหนก็แวะมานะครับผม โอเคนะแล้วก็ทำคอท่อนะครับทำคอท่อถ้าใครคอท่อใครรูดนะครับแวะมาหาผมได้นะครับผมนะผมรับทำทุก ทุกอาการเหมือนกันคอท่อเนี่ย <laughs> นะครับโอเคคลิปนี้ผมก็ไปแล้วนะครับพี่บ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
พี่บ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ